นั่นแหละของป่าทั้งงูเหลือมทั้งงู
ขณะนี้เป็นเวลา 4:20 นะครับท่านผู้ชม หมายของเราโรงแรมมนเทียนสถานการณ์ตอนนี้ฝนตกนะครับ ฝนตกหนักมากนะครับท่านผู้ชม มาเรื่อยๆครับฝนลงมาอีกแล้วครับท่านผู้ชมเพิ่งจะพูด ลงมาอีกแล้วครับ เพิ่งจะพูดว่าฝนหยุดตกนะครับท่านผู้ชมครับโอ้โห วันนี้ เป็นอะไรครับ ขอสัมภาษณ์หน่อยครับลุงหน่อง
ขาด
สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้อีกเช่นเคยนะครับกำลังอู่ family นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ถนนพระราม3นะครับท่านผู้ชม กำลังจะเดินทางไปตกปลานะครับ ตอนนี้เป็นเวลา 2:40 นะครับ ท่านผู้ชม หมายเดิมครับท่านผู้ชมโรงแรมมนเทียนนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมถนนพระราม3นะครับ มากับพี่บุญมี2คนนะครับท่านผู้ชมนี่ครับทางเข้าหมายของเรานะครับ
เขาปิดรั้วแล้วนะครับห้ามเข้านะครับที่นี่
นี่ครับท่านผู้ชมทางเข้าหมาย
รั้วไว้ด้วยนะคนไม่ให้เข้า
เป็นป่านะครับท่านผู้ชม นี่ครับท่านผู้ชมทางเข้า
แต่เป็นน้ำเยอะ
ผมไม่กล้าเดินนะครับท่านผู้ชมแบบนี้
ไม่กล้าเดินนะครับ
ผมไม่กล้าเดินนะครับผมบอกตรง
เดินแล้วจะเดินทางไหนครับรองูเขียวนะครับ ระวังหอยทากด้วยนะครับ น้ำเดินต้องระวัง
พี่บุญมีบอกว่ามีงูด้วยนะครับท่านผู้ชม
งูแล้วจะบนป่ากว่า
เพราะว่า เป็นป่านะครับ ขวามือของผมเป็นโรงแรมมนเทียนนะครับท่านผู้ชม
ต้นตะกระเจี๊ยบอะไร
น้ำขึ้นนะครับท่านผู้ชมครับ
ว่ามันเกี่ยวข้องนี่ได้ ข้องนี่บริษัทพันอะไรกันนะไปอยู่แล้ว
ถึงแล้วครับท่านผู้ชมครับหมายของเราครับโรงแรมมนเทียนนะครับ
ไหนแล้วครับ
เนี่ยครับ ถึงแล้วครับท่านผู้ชม น้ำขึ้นครับท่านผู้ชมน้ำกำลังขึ้นนะครับ
บอกไปด้วย
ถึงแล้วครับท่านผู้ชม ขอเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะครับ
กระทงเหมือนกันขาวเพื่อกระโปรงมะพร้าวเนี่ย ว่าเรื่อง มีว่าปลาตะโก้ของมันสีน้ำแดงวะ
สวายเนี่ยโรงเรียน สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้อีกเช่นเคยนะครับกำลังอู่ family นะครับท่านผู้ชม
ขอแนะนำ
วันนี้เรามาตกปลานะครับ
ก็
ที
แนะนำมาว่ามันดีมันกิน
่แม่น้ำเจ้าพระยานะครับท่านผู้ชมกับพี่บุญมีสองคนนะครับ ตอนนี้เป็นเวลา 2:45 น.นะครับมาถึงหมายแล้วครับท่านผู้ชม ปลาที่เราจะมาตกจะเป็นปลาสวายนะครับท่านผู้ชมแล้วก็จะลอง ตกปลาเก็บดูคันหนึ่งนะครับพี่บุญมีจะลองตกปลาเก็บดูคันหนึ่งนะครับแล้วก็ตกสวายอีก2คันนะครับ
ปลายังปลาเก็บ
เห็นเขาบอกว่าปลาตะโกเข้าอยู่แถวพระราม 5นะครับท่านผู้ชม
ปลาหมอบ่ปลาเก็ดเอาบ่
แล้วก็ เราจะมาลองตกที่หมายพระราม 3ดูนะครับว่าวันนี้จะ มาหรือเปล่านะครับท่านผู้ชม
แล้วพอบวก
คอยดูกันนะครับ
ปลาเขียดเราจะปลาหมอ
มาลุ้นกันนะครับว่าวันนี้เราจะหมานหรือเปล่าหลังหู family เรามากัน2คนกับพี่บุญมีนะครับ มางวดที่แล้วติดใจครับท่านผู้ชมได้
ปลาสักโต
พี่บุญมีได้สวาย4ตัวปลาดุกตัวหนึ่ง หมายนี้นะครับ
หัวหน้าบอมได้
ผมได้ปลาสังกะวาตัวหนึ่ง ไม่เป็นไรครับท่านผู้ชม
แต่คนมากเบิ่งดีๆของโอ้ยมันเก็บเยอะเยอะ
เดี๋ยวผมขอเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะครับ
โอ้ยบอกเลยมีขยะว่ะ
นี่นะครับท่านผู้ชมครับการเกี่ยวเหยื่อนะครับ ขนมปังแผ่นแบบนี้นะครับตัวเบ็ดใส่จิ้มเลยนะครับ หมุนเลยครับท่านผู้ชมทีนี้ เนี่ยครับ
ติดมั่งบ่ คันบ่ขยะนี่ปลาน้อย แต่ว่า คันบ่แม่นขยะนะ
น่าจะปลาเล็กนะครับท่านผู้ชมเนี่ยการที่มันมีลงเมื่อกี้
มันบ่ไหวแล้วมันก็ติด
มาแล้วครับท่านผู้ชมครับแต้มแรกของผมครับ เนี่ยครับมาสังกวาดครับ มาแล้วเพิ่ง
ล่ำห่วยห่วยเลย
ลงเบ็ดไปไม่ถึง5 นาทีนะครับท่านผู้ชมมาทักทายนะครับแต้มแรกครับหมานๆครับ มา กดล็อกนะครับท่านผู้ชมครับแต้มแรกปลาสังกวาดนะครับเดี๋ยวคอยลุ้นกันต่อนะครับ เนี่ยครับ โอ้ตรวจเอามือเสร็จแล้ว นี่นะครับท่านผู้ชมครับไต่ของเรานะครับพี่บุญมีนะครับ
นับตัวนะไว้นับ กิโลนะนับตัว
คนที่พาผมมาตกหมายดังพระราม3นะครับท่านผู้ชมโรงเรียนมนเทียนนะครับพี่คนนี้นะครับท่านผู้ชม
เขาบูจักดอกไป
<laughs> คอยติดตามกันนะครับท่านผู้ชมว่าวันนี้เราจะหมานหรือเปล่า
เอาน้ำใส่ได้หรอบ๊อบ
ขณะนี้เป็นเวลา 4:20 น.นะครับท่านผู้ชม หมายของเราโรงแรมมนเทียนสถานการณ์ตอนนี้ฝนตกนะครับ ฝนตกหนักมากนะครับท่านผู้ชมมาถึงตั้งแต่เวลา
อะไรสดอะไรสด
2:20 น.นะครับ 2:30 นะครับท่านผู้ชม ยังไม่ได้ลงเบ็ดเลยนะครับท่านผู้ชมน้ำขึ้นแรงมากแล้วก็ ผักตบไหลขึ้นมาเต็มเลยนะครับ เดี๋ยวคอยลุ้นกันนะครับว่าวันนี้เราจะมาหรือเปล่า ไม่รู้ว่าฝนจะหยุดตกตอนไหนนะครับท่านผู้ชม
แล้วของกินขนมอะไร
ขณะนี้เป็นเวลา 5:00 น.นะครับท่านผู้ชม เพิ่งจะได้ลงเบ็ดไปประมาณ10 นาทีนะครับ ฝนเพิ่งหยุดตกไปนะครับท่านผู้ชมครับ แต่ว่า ผักตบชวาก็ไหลมาเรื่อยๆฝนลงมาอีกแล้วครับท่านผู้ชมเพิ่งจะพูด ลงมาอีกแล้วครับ เพิ่งจะพูดว่าฝนหยุดตกนะครับท่านผู้ชมครับโอ้โห วันนี้ เป็นอะไรครับ ขอสัมภาษณ์หน่อยครับลุงหน่อง
พัดพัดพัด
<laughs> นะ ฝนมาเยอะครับท่านผู้ชม โอ้โหเพิ่งจะบอกว่าฝนหยุดไปนะครับเมื่อกี้ท้องฟ้าก็สว่างแล้วนะครับ
ว่าคนนี้
ก่อไฟกันนะครับท่านผู้ชม ไล่ยุงนะครับถือว่าไล่ยุง
ทั้งงูเหลือมทั้งไอ้ งูอะไร
ขณะนี้เวลา 5:30 นะครับท่านผู้ชม
มันตกไปเลยที่เหรอ
สถานการณ์เงียบกิ๊บ
เนี่ยนะครับปิดมาปิดแล้วปิดมันตก เนี่ยมันเป็นไง
เบ็ดปักตมครับลุงบอก
ยังได้โซกันนึกว่าเจ๊ก
ปลาไม่กินแต่ว่าคนก็เริ่มจะหิวนะครับ <laughs> มาครับท่านผู้ชมมา
ยังสอนการเดี่ยวส่วน มา
ต้มมาม่ากินกันนะครับ
มาม่าบ่ได้กินได้ต้มมาม่าต้มมาม่ากินกัน
เริ่มหิวแล้วอุ้ยเดือดแล้วครับท่านผู้ชม
ต้มมาม่าไม่ได้กินได้มาม่านะ โอ้ยธรรมดาพ่อเราบอกเอ้ยปรุงรส
โอ้
มันอืดมันเสียนั้น เละ
ตกปลาไม่ได้ก็ได้กินอันนี้นะครับ
โอ้ยตกบ่ตกก็ได้กินอยู่แล้วมาม่า
นี่ครับใส่ไข่นะครับท่านผู้ชม
อาจจะกินน้ำมาม่าบ่ม่าก็ได้เลยตกปลา โอ้มีเฮ็ดหยังกันนะ คือบ่เลือกแท้ ก็แต่ว่าไฟ
ไข่ใบนี้
บ่
เอาไว้สุก
อันนี้มันเดือดดีว่าไฟฟ้าเนาะกระทำใช่หรือไม่เอาไงเอาไว้หยัง
ว่าจะไว้เดี๋ยวปิ้ง
วิ่งตัวเดียวยี่มันก็บ่เกินกันเลย
<laughs> ถูกเลยไหมนี่
มันก็บอกคือพุงเลยถามเลย ใช่บ่
ใส่ยี่หลัง
ก็สอนยาวไว้ยกขึ้นโลก เอาเล็กย่างว่ามันนี่เรื่องไฟไหม้เขา ดังไฟขาดเนาะ ไม้อันเที่ยวเก็บมันยังมาน้ำเลยนี่ แต่ละน้ำ
วันนี้ขอเสนอเมนู ต้มมาม่านะครับ
เมนูญี่ปุ่น
มีคนเบิ่งได้ไปติดตามหลายเนาะรายการ
บอกเมนูญี่ปุ่น คนชอบตามดูนะพวกเนี้ย
ไม่ได้ปลาก็ขออภัยด้วยนะครับท่านผู้ชม
ปลามั่ง
ปลาไม่กินครับ
ไม่ว่าละได้มาเลยไปส่ง
ได้มาแล้วครับ2 ตัวปลาสังกวาดครับ
เขากำลังนั่ง
ได้เราสว่างมองเห็นเหยื่อบอกเขาด้วย
เขาก็นั่งหัวเราะอยู่แล้วนะ
มันมืดครับปลามองเห็นเหยื่อ
เนี่ยครับท่านผู้ชม มาครับท่านผู้ชมครับ
ว่าไม่ใช่ข้าวต้มมาดิ
ต้มมาม่ากันครับมีถ้วยป่ะครับก็ได้ถ้วยมาแล้วนะ
บอกมาด้วย
หัวโพเล็กแกตัดแล้วตัดครึ่งต่อครึ่ง
อันนี้เรา กินเถอะกินเถอะสิล่ะ
ระหว่างรอปลากินเบ็ดก็มาซดมาม่าแล้วร้อนกันครับจะได้หายง่วง
เอาอย่างสวัสดิ์
ดูช้อนผม
การจองเขาว่า
มี
มากันจองว่า หรือหอการจอง
สุดยอดครับ บรรยากาศดีมากตอนเช้าครับท่านผู้ชม เสียงนกกาเบาเสียงธรรมชาติ
ดีนะมันไม่ร้อนเท่าไหร่
ปลาขึ้นนอกนู่น เดี๋ยวเปียกไปหาแม่งหน่อยแม่งก็มาอีก
ปลาสังขวาดนะครับแต้มที่3มานะครับเนี่ยครับ
เป็นจ่าฝูงมาเลย
มาแล้ว
เราจากว่าปลาเข้าอยู่ในบ่อ ปลาเข้าหาห่อเนาะ
ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 6:10 น.นะครับท่านผู้ชม
โอ้ยปลาขึ้นอยู่หน้าเมนมันไม่กินน่ะ
ปลาขึ้นอยู่นะครับแต่ว่า
ปลาก็อยู่หน้า
ปลาไม่กินครับ ได้ปลาสังวาสมา3ตัวนะครับ สวายยังไม่เข้านะครับท่านผู้ชม จะคอยลุ้นคอยติดตามกันนะครับ ว่าวันนี้เราจะหมานหรือเปล่า <laughs> ขอให้ได้ขอให้โดนนะครับท่านผู้ชม
มาสาย ก็เป็นรถบอกไปแบบ
ล่างหมดเลยไง
ตอนนี้เป็นเวลา 7 โมงเช้าแล้วนะครับท่านผู้ชม ยังไม่ได้วัดปลาใหญ่สักทีเลยครับปลาไม่เข้าครับท่านผู้ชม
กำลัง
น้ำก็ขึ้นตั้งแต่เมื่อคืนตอนตี 2เลยนะครับ
ปลาไม่เข้า
กินมาม่าหมดไป3ห่อแล้วครับไข่3ใบเหลือไข่อยู่ใบเดียวนะครับท่านผู้ชม
มีหลุมรอ ไก่ไข่ใบละใบเดียว
เดี๋ยวหมกก่อน
เอาไข่มีคน
กินมาม่าหมดไป3 ห่อ
ไข่คนละใบเองอะ3 ใบ
ไข่3ใบ <laughs> ปลายังไม่กินเลยครับ ไม่เป็นไรครับท่านผู้ชมถือว่าเรามาพักผ่อนนะครับวันนี้
ทราบประหยัด ทราบประหยัดขนมปังไว้ว่าเป็นผักตบสีโลม
ลุ้นกันไปเรื่อยๆครับ
เวลา มีเวลาเยอะครับ
มีกาแฟไม่กินเนาะ
คนละมีกาแฟอยู่ จะซื้อมาก เขาดูในตารางแล้ว ตกเยอะ หัวลูกนึงแล้วนี่
ตอนนี้เป็นเวลา 10:30 นะครับท่านผู้ชม
ไม่เงียบนะครับช่วงนี้
ฝนตก ทั้งวันเลยครับผมก็นอนเพิ่งตื่นเมื่อกี้เนี่ย
ไม่รู้ว่ามาทำอะไรกันนะครับผม
<laughs> เนี่ย บรรยากาศสดๆหมายของเราโรงแรมมนเทียนพระราม 3นะครับท่านผู้ชม
กลับบ้านก็กลับไม่ได้
เดี๋ยวคอยติดตามกันนะครับท่านผู้ชมว่าวันนี้เราจะมาหรือเปล่าแต่ว่าสภาพอากาศไม่เป็นใจเลยนะครับท่านผู้ชมวันนี้ นี่ก็เป็นเวลา 11:30 แล้วนะครับท่านผู้ชม
วิศวะกำลังทำได้โรงแรม
สถานการณ์ของเราเงียบกิ๊บตั้งแต่เมื่อคืนเลยนะครับ <laughs> น่าจะแห้วนะครับท่านผู้ชมวันนี้ไม่ต้องถามอะไรมากมายเลยครับ
อย่างน้อยก็ได้สังกวาหลายตัวละ
<laughs> ดูนะครับสถานการณ์หมายของเราวันนี้นะครับท่านผู้ชม โรงแรมมนเทียนนะครับ น้ำลงตั้งแต่เมื่อคืนไม่ใช่
ป่านนี้ยังลงอยู่เลย
น้ำขึ้นตั้งแต่เมื่อคืนตอนตี 2นะครับท่านผู้ชม ขึ้นปุ๊บเสร็จนิ่งประมาณ10 นาทีลงมาอีกนะครับท่านผู้ชมพัก
ขึ้นพอหัวน้ำไหลไปถึง บางเทพก็ลงแล้ว
ใช่ครับ
ขึ้นน้ำลง
เนี่ยครับ ขึ้นแรงลงแรงนะครับท่านผู้ชมใหม่วันนี้ สภาพอากาศแปรปรวนมากนะครับท่านผู้ชม
มาได้นะครับช่วงนี้กำลัง
เนี่ยครับหมายของเรา <laughs> เตรียมตัวกลับแล้วครับ
บัวได้เตรียมตัวกลับได้นี่
เดี๋ยวให้หมดประกอบนี้ไปก่อนเนี่ย
เดี๋ยว
พอหมดทีนี้ยังมีอยู่ฝั่ง
ใช่
เอา
เดินทางกลับแล้วครับท่านผู้ชม
ไม่บอกเลยเป่าเขาจะคาดเลย
แห้วครับวันนี้ ได้ปลาสังกวาสนะครับท่านผู้ชม
แต่นี่คนดูด่าบอกแหมกูเฝ้าโหตั้งนานดูมันไม่ได้แม่มันพูด
แห้วครับท่านผู้ชมวันนี้
ถามว่าเกิดมันตัวไอ้ซีกูเศร้าเบิ่งเราเหมือนกัน ตัวจะได้
เนี่ยครับลุงนองนะครับ
โอ้โหวะ
เจ้าของ หมายตกปลานะครับท่านผู้ชมคนนี้
เอาเหมือนกันนะครับผมเนี่ย
ได้ไหมครับ
ดู
ไปดูสามตัว
ขอดูปลาหน่อยนะครับ มาท่านผู้ชมมาดูปลาครับ
กลับแล้ว กลับแล้วเหรอกลับแล้ว
ปลาดุกครับท่านผู้ชม เนี่ยครับหมายของเรา ได้บ่ครับ
ได้สามตัว
มันบ่
เออปลาดุกสามตัว
เอาแต่ปลาดุกเดียวครับตกแต่ปลาดุกบ่
เออปลาดุก
ผมมาตั้งเมื่อคืนนี่
เนี่ย ได้ปะ
<laughs> มีแต่ผักลอยไปลอยมาโอ้ยผมก็
ขยะโอ้เยอะแยะเนาะ นี่แต่มันก็จะขึ้นในน้ำขยะกลับมาอีก
ปลาอ้วนปลาดึงครับ สบายบ่
ถ้าไม่ดีก็จะกลับเหมือนกันเนี่ย
ครับ <laughs> ไปแล้วครับ
ได้ไหมลูก
เดินทางกลับแล้วครับท่านผู้ชม ฝั่งนี้จะเป็นป่านะครับท่านผู้ชม ฝั่งนี้จะเป็น ซ้ายมือของผมจะเป็นโรงแรมมนเทียนนะครับ อันนี้จะเป็นคลองระบายน้ำนะครับท่านผู้ชม นะครับทางเข้าหมายก็จะเดินเลาะป่าเข้ามาเลยนะครับ ถ้าใคร มีความสามารถพิเศษในการเดินทรงตัวก็ สามารถเดินได้บนขอบอันนี้เลยนะครับท่านผู้ชมครับเนี่ยครับ แต่ผมไม่กล้าเดินครับผมกลัว เดินตามป่าแบบนี้นะครับ เนี่ยครับ ต้องใช้ การทรงตัวที่ดีนะครับท่านผู้ชมพลาดคือตกลงในคลองนี่เลยนะครับ
นั่นมันเลยยังเหลือม
ไหน
หายไปของบ้านแล้ว
งูเหลือมเหรอ
เหลือม ใหญ่แขนอีกอะ
มีงูเหลือมด้วยนะครับชม
มันนอนแล้วมันยกหัวมาพาดไว้กับถนนไงบอกเอ้ยทำขึ้นแล้วทางใครทางมันดิมันก็หัวลง
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หลังอู่ family ด้วยนะครับ
ช่วยลุ้นหน่อยช่วยลุ้น
ถึงเราจะเหี้ยวแต่ เราก็มาเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมครับตกปลา ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆหลังอู่ family ด้วยนะครับท่านผู้ชม ให้เรามีกำลังใจในการทำคลิปให้ท่านผู้ชมดูต่อไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
ไปโชคดี
ครับสวัสดีครับ
ไปนี่ครับถึงบ้าน
ครับผมเจอกันระวังรถ ถนนพระราม3นะครับท่านผู้ชม ตรงนี้จะเป็น ถนนเจริญราษฎร์ตัดกับถนนพระราม3นะครับท่านผู้ชม
เอาน้องครับ
นี่ครับผู้ชมครับไต่ของเรา ได้ปลาถังกวาด2ตัวนะครับ
เอา
เดินทางกลับแล้วครับ
ได้สามตัว